สวัสดีค่ะ พบกับ Wandee Channel เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวคุนหมิงเมืองเลยค่ะ บ้านยางรอเนี่ยพัฒนาขึ้นหลายเนาะ
ที่สุด
แยกซ้ายแยกขวา ถ้าแยกขวามันจะเป็น ไปออกที่
ไอ้นากลาง อำเภอนากลาง
อำเภอนากลาง
เออ
แถวบ้านฟังแดงนี่ยังไปเส้นนั่นนะบ่
แต่ฝั่งแดงเมืองเก่า
ตอนนี้เราแยกซ้ายไปเส้นทาง
ผาขาว
ผาขาว
ผาขาวก็ผาขาวเราก็ไปหนองหิน
อันนี้บ้านยางรอ กิ่งอำเภอผาขาว27 กิโล จากบ้านยางหล่อ มันจะไปเส้นผาขาวเลยติ
ผาขาว ผาขาวผาขาวกับหนองหิน ผาขาวเอราวัณ เนี่ยสวย
เขตผาขาวหรือยัง ยังเด่นเนาะ ยังไม่ถึงเขตผาขาวเลยเหรอ
ยังโอ้ดิ มันนั่นสิบ้านทางช่อง บ้านท่าคล้องช้างท่าคล้อง ก็คล้องสร้างเนาะ
เริ่มเห็น
นี่บ้านใดบ้านนี่บ้านตุ้มลูกถึงวัดถึงบ่
อันนี้เป็น บ้านยังก็
น้องหวาน ไปป่า
น้องว่าหรือห้วยบ่า
ซื้อไปสิ
เป็นบ้านสุดท้ายของ
เออ
อำเภอ
นี่ก็สุดท้าย
ของอำเภอศรีบุญเรือง
มันติดกันกับบ้าน
จะติดเขตของ
ท่าตาคอก
อำเภอผาขาว เนาะ
ติดกับอำเภอผาขาว
บ้านนาว่า นั่นมีป้ายอยู่ โอ้แสดงว่าจากนี้ไป
มันจะคนหลายบ้าน
เขาแบ่งเป็นกลุ่มเลยนี่เนาะ
อันนั้นสิบ้านหนึ่ง มันบ้านใหญ่ได้บ้าน
เป็นหมู่บ้านชายแดนรอยต่อของ อำเภอศรีบุญเรือง
หนองบัวลำพูกับเมืองเลย
ของจังหวัดหนองบัวลำพู ติดกับเมืองเลย ต่อไปก็จะเป็นอำเภอผาขาวค่ะ ออกจากหมู่บ้านนี้ไปแล้วก็จะ ออกจากหนองบัวลำพู
ขาดง หมู่บ้านขาดง
โอ้ยนี่แม่นี่แม่มักสีดานี่แม่ ขากลับมาแวะซื้อ ต้องมีล่ะต้องมีเนี่ย
ไป หนองบัวเมืองเลย
แม่น้ำยังก่อน
แม่น้ำพุ
แม่น้ำพวย
นี่เข้าเขตจังหวัดเลย
เส้นแบ่งหนองบัวลำพูกับจังหวัดเลย
นี่
ตอนนี้เราอยู่จังหวัดเลยแล้วค่ะ
จังหวัดขามมาจังหวัดเลยแล้ว
<laughs>
บ้านท่าช้างคล้อง
วัดท่าช้างคลอง
คอกสร้างหรือช้างคอก ก็ดี
ท่าคลองช้างเดี๋ยว
มันอาจจะเป็นแต่ละ
คลองช้างหรือช้างคลอง สร้างมันสิคลองได้อยู่ มีแต่เฮาสิคลองสร้าง อำเภอผาขาว บ้านควยเด้ง ควยเด้ง
เป็นแยกที่ว่า โอ้ยเขาแยกรถกันแยก
แมนแมนแมน อันนี้มันยังหรือว่าแยกทั้งหน้าเตี๋ย
แยก พอไป ผาขาวก็ไป
ตรงไปเป็นผาขาวแต่เราจะไม่ตรงไปค่ะเราจะเลี้ยวขวา
เป็นอำเภอ
อันนี้เป็นเส้นทาง ตรงไป
ไปเอราวัณแล้วไปเอราวัณ ไปเอราวัณแล้ว หนองหินอำเภอหนอง นี่เดี๋ยว นี่ว่าหนองไผ่อยู่ทั้งนั้น
เออหนองไผ่หนองไผ่ข้างหน้าก็จะเป็นทางแยกแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายถ้าไปทางขวามือก็จะไป
เอราวัณ
อำเภอเอราวัณ เขาสามยอด
ผาสามยอด
ผาเขาหรือผา ผาสามยอดบ่
ไม่หวาน ผา บ้านผาสามยอดบ้าน สามยอด
ผาสามยอด
บ้านภูป่าไผ่
ภูป่าไผ่
อ้าววัดนี่ไม่เห็น
นี่บอกไป ช่วงนี้ก็สองข้างทางก็จะเป็นไร่อ้อยนะคะสองข้างทาง
ภูกระดึงอยู่เทิง
ใส่
ภูกระดึงเห็นแป๊บ
ภูกระดึงมองเห็นไกลๆนะ
ป่า
พูดเด็ก คือหนึ่งอยู่ไกลๆก็มู่พุ่นน่ะ ภูกระดึง
ภูเวียง ไกล
ภูเวียงภูเก่าเฮาเห็นบ่ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สวยๆ เฮ็ดเป็นจุดชมวิวได้เด้อนี่เนาะจุดนี้เนาะ
โอ้นี่เดี๋ยววัดที่เจ้าเฮ็ดพระพุทธรูปไปเทิงภูหน่อย หัวภู พุทธรูป
โอ้พัฒนาขึ้นไปไกลเนาะแถวนี้เนาะ โอ้ยต้น หยังจำปาแดง ลีลาวดี
อีก10 ปี เป็นผู้ติดตัดก่อน เคยมา
นี่แหละค่ะเฮามักสิเที่ยวจั่งซี้ล่ะค่ะ มักหลายธรรมชาติ ประเภทภูเขา
ว่ามึงนี่สวยมัน
เราจะชอบป่าเขาลำเนาไพร
จะได้ที่ดินแถวนี้
มักแบบป่า
จะได้ที่ดินแถวนี้จัก10 ไร่อะสร้างบ้าน
นี่แหละค่ะ
สวย
หลงไหลในธรรมชาติ มักหลายถ้าได้เบิ่งได้เที่ยวนี่ ภูเขาแสนงาม สวยค่ะ ใกล้ออกปากทางไปนี่
มันนี่
ฟาร์มไก่บ่
ไก่
อีกบ่โดนค่ะก็สิถึงปากทางเส้นทาง
อำเภอหนองหิน
บ่ถนนสายนี้เป็น
ขอนแก่นเลย
ขอนแก่นเมืองเลยติ ทางขวามือเฮาจุดแยกมันก็สิเป็น อำเภอ วังสะพุงบ่
วังสะพุงขวาไปวังสะพุงซ้ายไปภูกระดึง
ติ ใกล้แล้วใกล้จะถึงปากทางแล้ว บ้านหนองหินน่ะนะ ฮอดบ้านหนองหินแล้ว
คุณหมิง คุณหมิงคุณหมิง
ป้ายคุณหมิง ป้ายคุณหมิง แยกตรงนี้นะคะคุณหมิง ต่อไปก็
อุทยานแห่งชาติ
เป็น EP หน้าค่ะ เป็นเส้นทางไปคุนหมิงเส้นทางไปคุนหมิง